สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็มาอยู่ในรูปแบบของการเปิดรูปแบบหมากนะครับ วันนี้เราจะเปิดเป็นแบบรูปแบบม้ามังกรนะครับ โอเคนะ ม้ามังกรเนี่ยเด่นๆก็คือไม่มีอะไรครับ ก็คือมีม้าสองตัวยืนคู่นะครับ เป็นรูปแบบที่ผมชอบใช้มากนะครับอ่าจุดเด่นของม้ามังกรก็คือแม่งทะลวงโคตรดีนะครับ มันทะลวงดีแต่ว่าเอ่อมันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันครับ จุดอ่อนก็คือมันมีช่องโหว่ในการตีโต้กลับค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ามันทะลวงดีนั่นเองนะครับ เอาละมาวิธีการเปิดรูปแบบม้ามังกรก็คือจะดันเบี้ยตัวนี้ไปนะครับ ผมขอเปิดเป็นหมากขาว หมากขาวเป็นม้ามังกรนะครับ ส่วนหมากน้ำตาลขอขอเปลี่ยนเป็นม้ามังกรสลับแล้วกันนะครับ โอเค ม้ามังกร อ่า ม้ามังกรมาตรฐานกับม้ามังกรสลับนะครับ โอเคนะ ก็รูปแบบของม้ามังกรเนี่ยมันจะมีไม่ค่อยเยอะครับ ก็จะดัน อ่า ดันม้าไป อ่า เดี๋ยวผมดันนะ อันนี้ก็ดันมานะครับ ดันขึ้นไป อ่า ดันขึ้นไปนะครับ โอเคนะ อืม โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดันตัวนี้นะครับ โอเคนะ ถ้าเป็นหมากของหมากน้ำตาลนะครับ เขาก็อาจจะดันเบี้ยตรงนี้ขึ้นมาหลอกล่อนะครับ ก็อาจจะดันขึ้นมาหลอกล่ออย่างเงี้ย โอเค แล้วเราก็ดันขึ้นไป สีขาวแค่นี้ก็จัดว่าเป็นม้ามังกรแล้วนะครับ โอเคนะ คือรูปแบบง่ายๆเลย ไอ้ตัว ไอ้ตัวข้างหลังอะ ตัวข้างหลังจะเดินหรือไม่เดินก็ได้ครับ ก็คือค่าเปิดมาอย่างเงี้ยก็คือเป็นม้ามังกรแล้วนะครับ ตัวหลังจะแปรขบวนยังไงก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นหมากน้ำตาล ม้ามังกรสลับคืออะไร คำว่าม้ามังกรสลับก็คือ เอ่อ เป็นม้าที่แบบว่ามัน มันสลับกันนะครับ อย่างเช่น อ่ะ เปิดมาเป็นแบบม้ามังกรอย่างนี้ใช่ไหม อืม แล้วหลังจากนั้นตัวอื่นนะครับ ถ้าเป็นม้ามังกร อ่า ม้ามังกรทั่วไปก็คือคำว่าสลับเนี่ยก็คืออย่างนี้ มันจริงๆรูปแบบม้ามังกรสลับมันเป็นรูปแบบในการ เอ่อ การแปรขบวนแล้วเนอะ แต่ว่าเด่นๆเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมั้ง <laughs> ไม่รู้สิ เพราะว่าคนเล่นม้ามังกรมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่า เด่นๆก็เอาหมากขาวก่อนแล้วกันนะครับ หมากขาวเนี่ยก็คือเวลาดันเขาก็จะดันตัวนี้ขึ้นไปนะครับ สังเกตดูว่าตัวหมากเขาจะกินไม่ได้นะ โอเค อ่ะ คำว่าม้ามังกรสลับคือเขาจะสลับอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยก็คือเหมือนเป็นรูปแบบของแปรขบวนรุกนะครับ ผมเอาเป็นแบบม้ามังกรแบบทั่วไปปกติก่อนนะ ม้ามังกรทั่วไป อ่า ม้ามังกรทั่วไปเนี่ยเขาก็จะพยายามดัน ดันเบี้ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ โอเค อ่ะ ผมก็จะพยายาม อ่า ดันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อ่า ดันงี้ ดันงี้ โอเค เพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเขาก็จะเอาโคนอย่างนี้ โอเค อันนี้คือเป็นม้ามังกรสลับนะครับ หมากน้ำตาล ส่วนถ้าเป็นม้ามังกรแบบปกติทั่วไปหรือเป็นมาตรฐานเนี่ยก็จะดันอย่างนี้ สังเกตดูว่าโคนเนี่ยมันจะอยู่ขนาบข้างคุณนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าม้ามังกรนะครับ โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่า อ่า ของไอ้ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันก็สลับเป็นม้ามังกรได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ จริงๆมันก็คือม้ามังกรแหละ แล้วก็อยู่ที่รูปแบบของการ แปรขบวนได้นะครับ ว่าจะเป็นม้ามังกรยังไงนะครับ ซึ่งของสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของตัวขุนแล้วก็ตัวหมากเนี่ยมันจะกระจายนะครับ ซึ่งมันก็จะมีจุดอ่อนก็คือมันโดนมันกระจายไง ส่วนถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันจะดีกว่าก็คือหมากมันกระจุกกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียของหมากขาวก็คือม้ามันม้ามันพลิ้วได้น้อยกว่าครับ ส่วนถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยม้ามันจะพลิ้วได้เยอะกว่า เพราะว่ามันมีช่องให้ม้ากระโดดนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเราอาจจะเอาเรือมาไอ้ตัวนี้ก็อาจจะกระโดดแบบ เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยได้ครับ มันกระโดดซ้อนได้ อย่างเงี้ยเออเป็นอย่างนี้ปุ๊บอาจจะถอยไปแล้วก็เอาโคนดันเอาถอยมาแล้วเอาโคนดันอย่างเงี้ยได้ครับ ประมาณนี้โอเคนะ เพราะนั้นอ่ะกลับมารูปแบบของสรุปแบบเบ็ดเสร็จเลยก็คือม้ามังกรรูปแบบก็คือจะมีม้าสองตัวยืนขึ้นไปคู่ขนานอย่างนี้ครับอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าม้ามังกรจบแล้ว นอกนั้นก็คือจะเป็นเทคนิคในเรื่องของการแปรขบวนหมากแล้วนะครับ ประมาณนี้โอเคนะรายละเอียดเด่นๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคอ่ะจบแล้วม้ามังกรไวไหมเออม้ามังกรส่วนใหญ่รูปแบบหมากก็จะเด่นๆอยู่มีมีอยู่ประมาณนี้นะครับโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะสอนในเรื่องของอาม้าอุปการแล้วกันครับอุปการซ้ายอุปการขวานะครับ ก็น่าจะจบภายในแป๊บเดียวแหละโอเค